สบายดีพี่น้องอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศ มื้อนี้กะบ่าวชัยสิพามาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องเนาะ บ่าวชัยเอางัวมาเลี้ยงอยู่นาพี่น้อง มีแต่กอไผ่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเด้อ หาหน่อไม้ไปนำ เลี้ยงงัวไปนำพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกเฮา นี่พี่น้อง นี่เบิ่งหน่อไม้ เอ้ย ลำ ลำ สับหน่อไม้เร็ว มาสับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ป้าพี่น้อง บ้านพี่น้องมีกระบอกไส้บ่ ไปซูมใกล้เด้อ โอ้ พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง
เห็นบ่หน่อไม้ยอดใหญ่บ่
เห็นบ่หน่อไม้ยอดใหญ่
อย่ามาเบิ่งเสียม เสียมบ่เข้า
<laughs>
สับ 3 บาทบ่เข้านี่ เอามานะ
เสียมไปบ่ เสียมใหญ่ ใหญ่บ่ หาได้หน่อน่ะดิ
ไส
หาหน่อน้อยๆ นี่ ไปหาแถวได้หน่อ หน่อขาวเนาะ ครับ อันนี้มันขึ้นสูงแล้ว สูงเติบแล้วนี่
เสียมให้มันใหญ่
ต้องเสียมน้อยๆ อยู่
เสียมน้อยๆ ยาวๆ มาสับจังได้
หน่อเดียวก็พอกินแล้วเนาะ บาทหนึ่งกินบ้านเฮา มีแหนงมันอีก มีแต่กอหน่อไม้พี่น้องเอ้ย โอ้ ทุ่งนา ฝนตกเมื่อคืนนี่หญ้าขึ้นบ่เว้า ได้ลำออกไปก็ได้ลำ ฮะ ได้ออกไปก็ได้ ก็เหยียบอยู่นี่ เขาหายบ่เหยียบนี่ก็หายแล้วเนาะ งัวกิน งัวกินกาเขา จะย่างไปเลยบ่ เออ เออ <laughs> จะกระดาษหัวเนาะ โอเค โอเค พี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ่อนเลี้ยงงัวพี่น้อง บ่าวชัยก็สิขี่รถจักรไป เดี๋ยวถ่ายบ่ได้ ไปน้องไป ระวังข้างหน้าเลย พี่น้อง สิฮอดเถียงนาแล้วนี่ เลี้ยงงัวบ่าวชัย เห็นแล้วพี่น้อง มันแดด เอามาเลี้ยงทุ่งนา เพราะว่าเดิ่นอยู่เฮือนมันแบบ เดิ่นมันน้อย มันบ่มีหญ้าหลายพี่น้อง ต้องแบบเอามาเลี้ยงทุ่งนา แล้วก็ตอนแลงก็เอาเข้าไป ตอนเช้าเอาออกมานา ตอนแลงก็จูงเข้าไปพี่น้อง นี่บรรยากาศพี่น้อง เขาก็ส่วนมากเขาสิหว่านนะพี่น้อง เขาบ่ค่อยดำดอก คุมื้อเขาหว่านเอา มีแต่หว่านนะพี่น้อง บรรยากาศ กกตอกกกตาล อ้าว พ่อใหญ่ เยอะแยะเนี่ย สิเอาหยัง ผักกะมิกบ่ ใช่ผักกะมิก แนะนำผักกะมิกให้พี่ใหญ่ตามไปชมเบิ่งดู อยู่ไทยอยู่อันใด ต่างประเทศบางเทื่อบ่มีผักกะมิกคือบ้านนอกเฮาเนาะ ไม่ใช่ผักกะมิก ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ มันน้อยโพดตัวนี้ ตัวใหญ่บ่มีบ่ ได้พี่น้อง ผักกะมิกพี่น้อง บ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นหยังคือกันบ่ ฝนตกมื้อหนึ่งสองมื้อมันก็แตกพี่น้อง ออกยังบ่หลาย บรรยากาศเบิ่งแล้วบรรยากาศ บ่ได้ถืออันมา พอกินดอกหญ้ามันเขียว แต่ว่ามันกะย่างไกลเติบไปสิฮอด ฮะ เพราะว่าบักตาลดก
ๆ ถ้าเข้าหัวเบื้องนั้น
บ่ บักตาลดกๆ บักตาลพุ้น จักมื้อบ่ได้เอามา บ่ได้ให้ขึ้นบักตาลกินเนาะ อ้าว พ่อใหญ่ เถียงจะบ่เนี่ย จะคือมานั่ง โอ้ย คือเถียงตัวเองเนาะ บ่ได้ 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 ตายแล้วบัดนี้
เดี๋ยวแม่ตากะยาแล้วนั่ง
เดี๋ยวตามาลอยไปเลย ความรู้สึกเป็นไง เอาง่วงมาเมื่อยบ่ <laughs> โอ้ย นั่งคือเถียงตัวเองนี่พี่น้องเอ้ย
เถียงอันนั้นเด้ เถียงกู
เถียงไป เถียงไปนี่
มันชนเขางัวให้วันนี้สิไฟมาซื้อเลย
แต่ว่าบ่ เฮ้ย งามเนาะ
ที่ซื้อถ่านน้ำมันหั่น
อ๋อ
พอที่ซื้อถ่านมัน นี่ร้านเที่ยงแล้ว
โอ้ย เถียงให้สนิทก็พอแล้วสนิท เฮ็ดสนิท เฮ็ดซ้ำพออยู่ก็พอแล้ว
เก็บผักสมิธเขาเก็บไปขาย เก็บไปยังไง
เก็บไปกินเหรอ
อ๋อ ต้องกินที่เป็นกระสอบ
ใช่
อันนี้ใส่กระสอบไปเลยบางอย่างเว้ย
เอ้ย จะแม่นจ้ะ เด้พี่น้อง เขาเก็บ เขาเก็บ เขามีไปขาย
เก็บไปกินใส่กระสอบ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ที่ไหนมาพี่ เฮ้ย ง่วงหญ้าลายนี่ไหม มันกินมันเหมือนมันพอดีอิ่มนะ
จักโมงแล้วพ่อใหญ่
10 โมง
10 โมงแล้วพี่น้อง กำลังแบบแดดกำลังดี ผู้บรรยากาศ โอ้ เมื่อคืนเฮาอาจจะมันยังเขียดแท่นี้เนาะ เดิ่นงาม เดิ่นงาม เมื่อคืนเดิ่นงาม มาบ่ฮู้ว่ามีเดิ่นลายตัวนี้
ย่างก็บ่ได้คือเก่าเด้
บ่ โอ้ ถ้าปลูกก็จะเป็นที่ปราสาทนะพี่น้องข้างในบ่ แต่ว่าเขาบ่ได้พังคนดอก แต่มันนานเลย ที่ปราสาทแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาพู้นแหละ ป่านะ
ผักสมิงยังอ่อน คืนนี้ก็หลายๆ บ่ได้เก็บผักสมิง
ไปใช่แล้วแม่ใหญ่อะ
มันอ่อน
แม่ใหญ่ เฮ็ดหยัง คือบ่หลี FC ถามหาอยู่นี่ บ่คันส้มผักเลยบ่ว่าซั่น
บ่ได้คันส้มผักเนาะ
เออ จะได้เมื่อยบ่ เอางัวมาเลี้ยงมื้อแรก เมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยแฮง
เหงื่อออก
เหงื่อออก โอ้ ตาย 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 ไป ถ่าไปถ่ายลำบ่
ถ้าร้านก่อนมา แต่ก่อนใหม่ไปหาใหม่อยู่
โอเค โอเค เมื่อกี้นี่ก็ถ่ายแล้วหน่อหนึ่ง นี่กินหน่อใหญ่หนึ่ง คันหาอีหลีก็ โอ้ หน่อไม้หลายพี่น้องเอ้ย ส่ำอยู่ส่ำกินเนี่ยเว้ย บ่ต้องซื้อ บ่ต้องซื้อเขา นี่เดิ่นพี่น้อง เดิ่นบ่อนบ่ใส่เลี้ยงงัว เฮ็ดให้พอเรียบร้อย
เอ้ย เรียบดี
ปิดประตู
ເຂົ້າໝົດແລ້ວບໍ່?
ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໝົດແລ້ວມັ້ງ.
ມັນຫຍ້າດົກເມື່ອມື້
ຝົນຕົກເມື່ອຄືນນີ້ ຫຍ້າມັນຫຼາຍ ມັນກິນວ່າຊັ້ນຕິ.
ຫໍ່ເຂົ້າແລ້ວແລ້ວ ເອງມານະ.
ປ້າ ໝາກເຂັງກໍມີພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ກໍມັນຊິແກ່.
ໝາກເຂັງພີ່ນ້ອງ ບ້ານພີ່ນ້ອງມີບໍ່ໝາກເຂັງພີ່ນ້ອງ?
ເພິ່ນແປດ ເພິ່ນໄລ່ຊຸດອັນ
ໂຫ ໝາກເຂັງມີແຕ່ກຳລັງໝາກ.
ຈະລົງບລັອກ ມາແຊງຖົງຢາ.
ຈັກມື້ຊິໄດ້ກິນໝາກເຂັງນີ້ ໄວ້ລຳ?
ໝົດເດືອນນີ້.
ໝົດເດືອນນີ້ພຸ້ນ.
ແລ້ວບໍ່ກ້ອງແນ່ເວົ້ານະ.
ກໍບໍ່ກີ່ມື້ເດ້.
ຊ່ຳໂຕຊິກິນ.
ປ້າ ພີ່ນ້ອງພຸ້ນ ດົກໆ
ໝາກເຂັງກະ ເອີຍ ກໍບໍ່ໄດ້ກິນ ເຂົາ
ຫຼາຍອີ່ຫຼີໝາກເຂັງນີ້. ຊ້ອນແຕ່ກົບບັກຂະມິກເນາະ.
ມ່ວນເດ້ເນາະເຮີ້ຍ.
ອ້າວ ໄປມານາບໍ່ ມານາບໍ່ມ່ວນ.
ມານາກໍມ່ວນໄດ໋.
ບັນຍາກາດ
ມັນອັນນ່າ ອາກາດມັນປອດໂປ່ງ.
ບັກຕານພີ່ນ້ອງ.
ມາໝາກຕານກັນເນາະ ກິນບໍ່ໄດ້ດອກ.
ມັນແກ່ແລ້ວບໍ່? ມັນແກ່ແລ້ວບັກຕານ. ມີເຈົ້າຂອງນະ.
ບັກຕານເຈົ້າຂອງນາ ເຂົາເຈົ້າອະໄລ.
ເອີ
ຂາຍເຂົາແຫຼະ ຢາກໄດ້ກໍຄືນເອົາ.
ໃຊ້ເຈົ້າຂອງ
ເກາະໄດ້ຢູ່.
ເຂົາກໍໃຫ້ນະ ທີ່ຢູ່ຂອງ.
ແລ້ວກໍໄດ້ມີສັນຍາຂຶ້ນ ຂຶ້ນເອົາໂລດ.
ຕຽມຜັກຊີໄປ.
ແຊບບໍ່? ແຊບໄດ້ກິນເກັ່ງອະ.
ແຊບ.
ແຊບບໍ່? ແຊບສ່ຳໃດ?
ລວກຊະກ່ອນຈະກິນນະ.
ມັນຍັງອ່ອນ ມັນຍັງອ່ອນຢູ່.
ມັນຍັງອ່ອນ ມັນກໍບໍ່ແຊບປານໃດ.
ໃຊ່ ແກະໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງດູ ແກະເບິ່ງດູເປັນໃດ.
ແກະກັນນີ້ ນີ້ແຫຼະ ນີ້ເດ້.
ເຄັ່ງ.
ມີໝາກຫຍັງ? ມັນມີໃນຫຍັງ?
ມັນບໍ່ມີໃນ ມັນຍັງບໍ່ມີເດ້ ມັນຫາກ່ອນນະ ໃນນ້ອຍໆໜຶ່ງຄ່ະ. ມັນລີບແກະເຂົ້າໄປແລ້ວມັນກໍລີບເລີຍ ດີເດ້ ດີໆ ໃນມັນນີ້ເດ້.
ໂອ້ຍ
ດີ
ຜາດບໍ່?
ຜາດນີ້ແຫຼະເວົ້າ.
ຜາດບໍ່?
ຫຍ້າບໍ່ຫຼາຍປານໃດເດີ.
ໃຫ້ອີມວນລົງເດີ ມັນເປັນຫົວຄວັນລະອີກ ໃຫ້ແມ່ຖ່າຍຮູບກັນມາແຫຼະ ໃຫ້ອີມວນເບິ່ງ.
ແມ່ໃຫຍ່ນີ້ ແມ່ໃຫຍ່ນີ້ ເຢັນໄປເຢັນແລ້ວເນາະ ຢູ່ໜ້າເນາະ.
ອາກາດສົດ
ອາກາດດີ ອາກາດສົດ.
ອາກາດດີ.
ໂອ້ຍ ຝົນຕົກເມື່ອຄືນນີ້.
ນ້ຳຫົມເຕັມໜ້າຢູ່ບໍ່?
ໄປ ໄປໃສ່ໜໍ່ໄມ້ອະ.
ອ້າວ ຢູ່ຄືກັນພຸ້ນ.
ໄປໃສ ຄືໄປຈັ່ງນັ້ນ.
ໄປ ບາດນີ້ລອງເບິ່ງນາແຊງບາດນີ້.
ໄປໄລ່ຊົດຕົວໄຫນອີກໄປ.
ໄປ ໄປເບິ່ງນາແຊງໄປ ດຽວພາເບິ່ງນາແຊງພີ່ນ້ອງ.
ໄປຫາໜໍ່ໄມ້
ເຮັດໜໍ່ໄມ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ ປໍໂຕ ເອົາ ຍັງ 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 ໃຫຍ່ດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເຄຍກ່ອນ ເຄຍກ່ອນ ເຄຍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງ.
ເວລາສັບກໍຢ່າເອົາເດີ.
ຜູ້ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່? ກຳລັງເກີດ ໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເອົາເລີຍ. ອໍ ຈະດຶງ ຈະດຶງຕິກະ
ຈະດຶງ.
ເອົາລະ ໄດ້ຢູ່ດອກ. ຂາວພີ່ນ້ອງ ຂ້າງລ່າງຂາວພີ່ນ້ອງ.
ໃຫຍ່ນີ້ໜໍ່ໄມ້.
ເອີ ເຮັດໄດ້ແຕ່ໃຫຍ່ ສີມືຢູ່ບໍ່ນີ້?
ເອີ ນີ້.
ກົກໄຜ່
ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍກໍມາແຕ່ກຸງເທບ.
ມາກຸງເທບເນາະ.
ສັບເອົາ ສັບເອົາ.
ໃຫຍ່ຍັງ? ອ່ອນແລ້ວແກ່ ອ່ອນຫຼືແກ່? ສັບເອົາແລ້ວ. ແກ່ບໍ່? ລອງເບິ່ງ. ພໍດີ ພໍດີ ພໍດີ
ພໍດີ.
ໂອ້ ໃຫຍ່ຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ກໍໄດ້.
ໜໍ່ໄມ້ຂາວນັ້ນຄືເປັນອັນນີ້.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ສຽມນີ້ຄືເປັນອັນນີ້ເນາະ.
ສັບຂຶ້ນ ສັບຂຶ້ນ ວ່າສຽມບໍ່ເຂົ້າບໍ່ຈັກ.
ເອີ
ໂອ້ຍ
ສຽມແບງ.
ສຽມ ເອົາສຽມມາບໍ່ຖືກ.
ຫັ້ນ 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 ມັນແກ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ <laughs> ສັບແກ່ພົບຈັກ.
ສຽມບໍ່ເຂົ້າ.
ເອົາ ແຮງ ແຮງກວ່ານີ້ ແຮງກວ່ານີ້.
ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນນີ້ແບບໜໍ່ໄມ້ເຂົາບໍ່ໄດ້ຫາຍພີ່ນ້ອງເດີ ໃຜຢາກຫາກໍຫາກິນໄດ້ ເຂົາແບບ ເຂົາບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງ ແບບມັນແບບເຖິງຊິເປັນເດີ່ນເຂົາ ແຕ່ວ່າມັນແບບເຂົາບໍ່ໄດ້ຫວງພີ່ນ້ອງ ແບບໃຜເຫັນກໍເອົາ ໃຜຢາກກິນກໍເອົາເລີຍ ເຂົາບໍ່ໄດ້ວ່າກັນ. ເດ້ ໂຊດູແມ່ໃຫຍ່ ໂກໂກ້ ໃສ່ ໂຊດີໆ ເບິ່ງດູ ເບິ່ງທາງນັ້ນຂາວໆດູ ທາງຫຼັງມັນນະ. ໄປໆ ຫາກໍໃໝ່ຕໍ່ນີ້ ເອີ ໄປ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ ບ່າວໄຊຫາໄດ້ ໄດ້ຈັກກໍໄວ້ ສອງສາມກໍເນາະ ບໍ່ໄດ້ເອົາ ບໍ່ໄດ້ໄປຫາຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ່ຳນີ້ກໍພໍແລ້ວ ພໍໄດ້ແກງ ພໍສ່ຳນີ້ກໍ ແຕ່ວ່າຊິໄຂ່ນະພີ່ນ້ອງ. ຜັກອີ່ຫຍັງນີ້?
ຜັກໜອກ
ຜັກໜອກ. ໂອ້
ງາມໆ ພີ່ນ້ອງ
ຫົວສີໄຄ ໄດ້ຫົວສີໄຄ ໄດ້ກົກໝາກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງ ກົກໝາກຫຸ່ງກໍກົນເຂົ້າມາ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເຂົ້າ
ລົງຄລິບ ລົງຄລິບໝົດ
ແມ່ຫວຍແຫຼະ.
ພໍ່ໃຫຍ່ກິນຫຍັງພໍ່ໃຫຍ່? ມານາເຄີຍໄດ້ກິນອັນນີ້ບໍ່? ຂະໜົມບໍ່? ໂອ້ ແຊບບໍ່? ມາລ້ຽງງົວໄປກິນຂະໜົມ ພົກກ້ວຍມານຳ ພົກກ້ວຍມານຳອີກ ທຳມະດາ.
ມາພົກກ້ວຍມານຳເດ້. ໂອ້ ໜ້າສະຫຼາດ.
ບັນຍາກາດດີພີ່ນ້ອງ
ອາກາດດີ ເຢັນ ເຢັນ
ເຢັນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ທົ່ງນາ
ທ່ຽງເຮັດໃໝ່ຄັກອີ່ຫຼີ ມີໃສ່ຊາປູນມັນກໍບໍ່ຄັກ ເປັນເກົ່າເສ
ງາມເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ແຊບຍັງ? ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂໍຂອບໃຈເດີທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບບ່າວໄຊຈົນຈົບເນາະ. ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ ຄລິບໜ້າເຈີກັນໃໝ່.
ຟັງງ່າຍ.